พระผงรุ่นหกรอบแบบหนา มีจีวร หลวงพ่อเกษมเขมโก สุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปาง ปี สองห้าสองหก พระผงหกรอบเป็นรุ่นที่นิยมมากๆ และลูกศิษย์ก็เริ่มเก็บกัน แทบจะไม่ค่อยเจอแล้วนะคะ อนาคตราคาจะขึ้นอีกเรื่อยๆเลยค่ะ หลวงพ่อเกษมเป็นพระเกจิที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเลื่อมใสและศรัทธาอย่างมาก พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการหลวงพ่อเกษมหลายครั้ง องค์นี้มีจีวรเยอะมาก หายาก พระสวยเดิมๆจากวัด พระสวยแท้เป็นรุ่นที่ทันท่าน หลวงพ่อเกษมมรณภาพปี สองห้าสามเก้า องค์นี้สวยเดิมๆ สวยมากนะคะ รูปถ่ายหลวงปู่เผือกพัดเดียวหน้าแก่วัดกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการ ปี สองสี่เก้าหก เป็นรูปที่ทันท่านหายากมากนะคะ ท่านมรณภาพปี สองห้าศูนย์หนึ่ง รูปนี้ออกปี สองสี่เก้าหก ค่ะ ท่านมรณภาพเมื่ออายุ แปดสิบเก้า ปี พรรษา หกสิบเก้า รูปถ่ายหน้าแก่หลวงปู่เผือกรูปนี้เป็นรูปที่เก่าแท้ ผิวรูปขึ้นประหลอด ด้านหลังมียันแดง แต่ด้วยความเก่าแล้วก็คล้องใช้มานาน ทำให้หมึกแดงด้านหลังจางไปบ้างนะคะ เห็นไม่ค่อยชัด แต่ยังพอเห็นบ้างค่ะ รูปนี้เลี่ยมพลาสติกเก่าๆวินเทจ เลี่ยมมาหลายสิบปีแล้วนะคะ ทั้งรูปและพลาสติกเก่าสวยวินเทจ คลาสสิกมากๆ รูปด้านหน้ายังสวยอยู่เลยนะคะ เก่าแท้ทันท่าน หายากมากๆเลยค่ะ พระกำแพงเม็ดน้อยหน่ากรุวัดพระแก้วจังหวัดกำแพงเพชร พระกู่เมืองกำแพงเพชรเจ้าของฉายา มึงมีกูแล้วไม่จน วลีของพระกุเมืองกำแพงเพชรค่ะ พระเม็ดน้อยหน่ากำแพงเพชร องค์นี้สวยสมบูรณ์ พร้อมเลี่ยมทองกันน้ำ พร้อมคล้องใช้เลยนะคะ พระกู่ในอุทยานวัดพระแก้วตั้งอยู่กลางเมืองกำแพงเพชร ภายในกำแพงอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เป็นวัดที่สำคัญอยู่ติดกับวังเก่า เช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือวัดพระมหาธาตุกลางเมืองสุโขทัย วัดพระแก้วนี้หลังจากขุดแต่งแล้ว ปรากฏว่าพบฐานเจดีย์แบบต่างๆรวมกัน สามสิบห้า ฐาน มีทั้งวิหารใหญ่และวิหารเล็ก รวมถึงฐานโบสถ์หลายแห่ง ซึ่งแสดงว่าเป็นวัดใหญ่และสำคัญมากมาก่อนในอดีต พระกำแพงเม็ดน้อยหน่ากรุวัดพระแก้ว เจ้าของฉายา มึงมีกูแล้วไม่จน บูชาพระกำแพงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ค้าขายร่ำรวย มีโชคลาภเป็นเมตตามหานิยม เป็นพระที่ขึ้นชื่อลือชามากในเรื่องฤทธิเดชมาช้านาน พระองค์นี้สวยเดิมๆจากกรุ สวยเดิมๆ พร้อมเลี่ยมทองพร้อมใช้ค่ะ